ครับในส่วนของ EV Life ครับตอนนี้เนี่ยเราดูเรื่องของของแต่งนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ด้วยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
อย่างที่เห็นด้านหลังนะครับที่มีพวกล้อนะครับหรือแหลกท้ายต่างๆ
ครับ อืม
อันนี้เราเตรียมพร้อมสำหรับการประกอบเข้ากับตัวรถ
Built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ EV Life Thailand นะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาดูมอเตอร์ไซค์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับบอส
สวัสดีครับ
เอ่อ รุ่นนี้นะครับ หน้าตาดีๆ สวยงามแบบนี้เนี่ย
ครับ
เรียกว่ารุ่นอะไรครับ
ตัวนี้ครับเป็นตัวยี่ห้อ อี เอ็ม ครับชื่อรุ่นว่า
ครับ
Legend ครับผม
อี เอ็ม นะครับ Legend แล้วก็จะสังเกตว่ารูปลักษณ์สวยงาม
ใช่ครับ ครับ
สเปครุ่นนี้รายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับตัวนี้นะครับเป็นตัวมอเตอร์ สองพัน วัตต์ครับแบตเตอรี่นะครับเป็นลิเธียม
ครับ
เจ็ดสิบสอง
ครับ
โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์ครับ
ครับ
ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับถอดแบตไปชาร์จได้ด้วย
ก่อนอื่นเนี่ย ขออนุญาตถามราคาก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาปุ๊บถามราคาก่อนแทบทุกคลิปเลยนะครับ
ครับ อ่าครับ
วันนี้เดี๋ยวขอให้คุณบอสบอกราคาก่อนเลย
ครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม
ไม่แพงเลยนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
กับสเปคแบบนี้นะครับ
ครับ
โอเค งั้นเรามาดูกันต่อครับว่ารายละเอียดอื่นๆมีอะไรกันบ้าง
ครับ ครับก็ตัวนี้นะครับเป็นรถนะครับยี่ห้อ อี เอ็ม Legend นะครับรูปทรงเขาจะเป็นแนวเรโทรเป็นแนวคลาสสิกดีไซน์นะครับมีอยู่ทั้งหมดสามสี
ครับ อืม ครับ
นะครับมีสีเทาสีเหลืองแล้วก็สีเขียวครับ
อืม
สามารถมาดูตัวจริงได้ที่ EV Life Thailand สาขาใหญ่ราชพฤกษ์ได้เลยครับ
ครับ แล้วก็อันนี้คือเราเปิด เปิดได้ใช่ไหมครับ
เปิดได้ครับ
อ่า โอเคนี่นะครับ
อ่าครับผม
คือเราเปิดมาเนี่ยก็จะสังเกตว่าอันนี้แบต
ครับ
สามารถเอาไปชาร์จได้ถูกไหมครับยกไปได้เลย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ชาร์จประมาณกี่ชั่วโมงเต็มนะครับ
ตัวนี้นะครับชาร์จอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับ
ก็ สี่ห้า ชั่วโมงก็เต็มแล้ว แล้วก็
ใช่ครับ
สามารถที่จะยกออกไปเพื่อไปชาร์จได้นะครับ
ใช่ครับ
ก็อ่ะเราก็ปิดนะครับ
อ่า
สังเกตว่าที่เมื่อกี้บอกว่ามีสามสีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูสีเขียวนะครับ สีเขียวนี่ก็จะได้รับความสนใจมากเลยเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่า
คือสองตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับมีสีเขียวแล้วก็สีเหลืองครับอันนี้เป็นรุ่นหรือสีที่ขายดีเลยเราโชว์อยู่ด้านหน้าครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ครับ
ก็คือเรียกว่าสองสีนี้แหละ คือลูกค้ามาก็จะถามถึงหรือว่าซื้อในสองสีนี้กันเป็นส่วนใหญ่
ถูกต้องครับ
นะครับ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ย อ่า มีการเปลี่ยนหรือปรับเรื่องแบตเรื่องอะไรเพิ่มเติมด้วยไหมครับ
ใช่ครับมีครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับ
เวอร์ชันใหม่ของเขานะครับสามารถอัปเกรดแบตเตอรี่ได้สูงสุด สี่สิบ แอมป์ครับ
อ๋อ แล้ว ไซเคิล ของมันเนี่ยกี่รอบอะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าณตอนนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบครับ
ครับ ก็ถือว่าไม่ต่ำนะครับ หนึ่ง หนึ่งพันถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบก็หลายปีอยู่กว่าจะกว่าจะเปลี่ยนใหม่
ครับ ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับ แล้วก็การการดูแลรักษาเนี่ย
ครับ
ก็เรียกว่าเหมือนกับรุ่นอื่นๆทั่วไปถูกไหมครับ
ครับ
ลุยน้ำก็ได้ สามสิบ เซนนะครับ อันนี้อย่างน้อยก็คือเรียกว่าไม่ต้องห่วงว่าหน้าฝนเนี่ยฝนใกล้ใกล้จะตกแล้วช่วงนี้
ครับ
เริ่มตกลงมาแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องฝนตกเรื่องลุยน้ำ
ครับ
แล้วก็สังเกตว่า สีเนี่ย
ครับ
มันมีความเป็นเอกลักษณ์เนาะเฉพาะตัวคนก็จะถูกใจกัน
ครับผม
นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยอันนี้คือมีมาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับด้านหลังหรือว่าเรามาติดเพิ่มนะครับ
อ่าไม่ใช่ครับ ครับ ในส่วนของ อี วี Life ครับ ตอนนี้เนี่ยเราดูเรื่องของของแต่งนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ด้วยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
อย่างที่เห็นด้านหลังนะครับที่มีพวกล้อนะครับ
ครับ
หรือแหลกท้ายต่างๆ
อืม
อันนี้เราเตรียมพร้อมสำหรับการประกอบเข้ากับตัวรถ อี เอ็ม Legend ในงานวันพรุ่งนี้ครับ
แสดง อ๋อแสดงว่าอันนี้เป็นของแต่งหมดเลยที่ที่เราสามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเลือกในของแต่งในรูปแบบต่างๆนะครับอ่าอันนี้เนี่ยคืออันนี้ก็เป็นถือเป็นของแต่งถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่านะครับ ก็ แข็งแรงนะครับ ตรงนี้เนี่ยการใช้งานนะครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงคนที่ไม่เคยใช้เลยเนี่ย
ครับ
แล้วเราอยากจะบอกอะไรเขาว่า คนที่แบบกังวลลังเลอยู่เอ๊ะมันดีไหมมัน
ครับ
ต้องเป็นห่วงปัญหาหรือการดูแลยังไงเนี่ยคุณบอสช่วยบอกคนที่สนใจแต่ว่าลังเลอยู่ว่าไอ้รถไฟฟ้าที่ว่าเนี่ย
ครับ
มันดียังไงมันไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรบ้าง
ครับ ครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับตรงนี้เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับ
ครับ
อย่างแรกเลยคือการประหยัดนะครับเราเปลี่ยนจากค่าน้ำมันมาเป็นค่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้คันหนึ่งแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่าการประหยัดต่อเดือนเนี่ยครับคือหายไปประมาณ สองถึงสามพัน แล้วแต่การใช้งานเลยนะครับ
ครับ อ่า
ทีนี้ในเรื่องของปัญหานะครับที่เจอบ่อยๆเนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับมีศูนย์บริการที่ค่อนข้างครอบคลุมแล้ว
ครับ ครับ
นะครับในเวลาที่เจอปัญหานะครับไม่ว่าจะติดต่อมาทางศูนย์บริการนะครับหรือ อี วี Life Thailand เองเนี่ยเราประสานงานเข้ากับโรงงานหรือสามารถปรับแต่งให้ได้ครับเวลาที่เจอปัญหาครับ
ครับ คือ ยิ่งใช้มากยิ่งประหยัดมากนะครับเพราะว่าปกติถ้าน้ำมันเนี่ยยิ่งใช้มากก็ยิ่งเติมน้ำมันเยอะแต่อันเนี้ยคือค่าไฟที่เราชาร์จมันก็ถูกกว่าหลายเท่าเลย
ใช่ ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยิ่งใช้เยอะแล้วหันมาเปลี่ยนใช้เป็น EV เนี่ยแน่นอนว่าคุณก็จะเหลือเงินเก็บมากขึ้นละ
ใช่ครับ
นะครับทีเนี้ยลูกค้าที่สนใจแล้วบังเอิญอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาสามารถติดต่อได้ยังไงครับ
ครับ ครับผมตรงนี้นะครับสำหรับ อี วี Life Thailand นะครับปัจจุบันตอนนี้นะครับมีทั้งหมดห้าสาขา
ครับ
นะครับทั้งในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับตอนนี้เรามีสาขาที่ราชพฤกษ์นะครับปากเกร็ด
ครับ ครับ ครับ
หทัยราษฎร์
ครับ
พระรามหนึ่งนะครับรวมถึงนครสวรรค์ด้วย
ครับ อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าอยู่โซนนครสวรรค์เนี่ยไปที่สาขานครสวรรค์ได้
ครับ ได้ครับผม
แต่ว่ากรุงเทพและปริมณฑลก็คือสี่สาขาแรกเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าจังหวัดอื่นๆไกลๆเนี่ยสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ถูกไหมครับมีมีบริการส่งไหมครับ
ครับ มีครับเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าคนที่อยู่ในจังหวัดที่ไม่ได้มีอ่าศูนย์บริการ
ครับ
ไม่ได้มีสาขาก็สามารถให้ทางเราจัดส่งไปให้ได้เช่นกัน
ได้ครับได้ครับผม
นะครับแล้วก็เอ่อโดยปกติถ้าเกิดอยากจะทดลองขับขี่ให้มั่นใจก่อนเนี่ยก็คือ มาลองพูดคุยลองขับขี่ก่อนเพื่อความมั่นใจก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้เช่นกันถูกไหมครับ
ได้เลย ครับผม
แล้วก็เอ่อเรื่องจดทะเบียนอะไรเนี่ยไม่ต้องกังวลก็จดทะเบียนได้หมดอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะกังวลเรื่องการจดทะเบียนไม่มีปัญหานะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ ไม่มีครับ
แล้วแล้วการจดทะเบียนนี่คือเราจดให้หรือว่าลูกค้าต้องไปจดเองนะครับ
ได้ทั้งสองแบบครับในส่วนของ
แล้วแต่ สะดวก
EV Life Thailand นะครับเราสามารถจดทะเบียนให้ลูกค้าได้
ครับ อ๋อ
รวมถึงเลือกเลือกเลขนะครับ
ครับ
เราทำได้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้านะครับต้องการจดทะเบียนเอง
อ่า
ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
แสดงว่าทาง EV Life Thailand ก็บริการให้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าที่ไม่สะดวกไปดำเนินการเอง
ครับ ครับ
ก็ให้ทางนี้จัดการให้ ก็ถือว่าเป็นเป็นบริการที่ให้ความสะดวกอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเลยนะครับ
ใช่
ก็วันนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับ เราเห็นกันแล้วว่า สาม สีเนี่ยสวยงาม ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อมาทางเพจ EV Life Thailand ได้เช่นกันนะครับ
ได้เลยครับ
แล้วก็ใครที่สามารถเดินทางมาได้นะครับ ก็เดินทางมาได้ที่นี่เลยนะครับที่ที่เรายืนคุยกันอยู่ตรงนี้
ครับ
เปิดทุกวันถูกไหมครับ
ทุกวันครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เราเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงหกโมงครึ่งครับ
ครับ อ่ะก็ใครที่สะดวกเดินทางมาก็มาที่นี่นะครับ ตั้งแต่ สิบโมงถึงหกโมงครึ่งแล้วก็จะได้มาพูดคุย
ครับ
แล้วก็มาดูมาทดลองขับขี่กันได้
ครับ
นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านและขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all